สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมในรายการเจ้าหมีคุงนะครับผม เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม เรามีตัวที่จะรีวิวครับผม เราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับว่าโฮเนะคิจิหรือบรูควาโนะคุนิ จะเก่งแค่ไหน และข้อดีข้อเสียมียังไงนะครับผม นี่ครับ skill 1เป็นค่าขอสาบแช่งนะครับผม ค่าขอสาบแช่งมาอ่านกันนะครับผม ทำให้เกิดวิญญาณเคลื่อนไหวตามศัตรูไปเรื่อยๆ ปรากฏขึ้น เมื่อศัตรูสัมผัสดวงวิญญาณจะมีโอกาสมอบสถานะและลดพลังป้องกัน มอบสถานะสับสนและลดพลังป้องกัน วิญญาณนั้นจะหายไปเมื่อสัมผัสศัตรู หรือเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนด อัตราการเกิดสับสน ขั้นที่ 100% ระยะการสับสนคือ 10 วินาทีนะครับ พลังป้องกันลด 20% ระยะเวลาของผล 20 วินาทีนะครับผม cooldown 22 วิ หรือตอนนี้ผมอัพเป็น boost 1ก็จะเป็น 20 วินะครับผม ต่อไป skill 2ครับ Soul Balance Ice Burn นะครับผม สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ ระยะกลางและมีโอกาสมอบสถานะแช่แข็ง อีกทั้งยังสร้างการโจมตีที่มอบความเสียหายและมีโอกาสมอบสถานะแช่แข็งใส่ศัตรูในระยะเวลาที่กำหนด การโจมตี สร้างขึ้นจะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนด skill พลังโจมตีขั้นที่1นะครับผม 439 นะฮะ ถึง 512 นะฮะ ขั้นที่1ถึงขั้นที่2นะฮะ อัตราการเกิดแช่แข็งคือ 100% นะครับผม คือยังไงฟันยังไงก็ถ้าฟันโดนก็โดนแช่นะฮะ ขั้นที่1ถึง2นะครับผม ระยะเวลาของผลแช่แข็งคือ 6 วินาทีนะครับผม ขั้นที่2นะครับ skill พลังโจมตีคือ 220 ถึง 256 นะครับผม cooldown คือ 47 วิหรือถึง 39 วินะครับผม มาอ่านคุณสมบัติกันนะครับผม คุณสมบัติตัวละครนะ อันที่1นะครับผม ทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผลนะครับผม ทำให้สถานะชิงหัวใจไร้ผลครับผม ตอนที่สร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติจะมอบสถานะแช่แข็งด้วยโอกาส 5% นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ ใครโดนแช่ทีก็แบบปวดหัว คุณสมบัตินะครับผม ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของตัวเอง ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 100% เมื่อเกรดสมบัติ มากกว่า 100% ในเขตสมบัติของทีมตัวเอง คุณสมบัติที่2นะครับผม ตอนโจมตีศัตรูด้วย skill 1จะล่นเวลา cooldown ของ skill 2 20% และฟื้นฟูพลังชีวิต 15% ความเสียหายที่ได้รับลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50 boost คุณสมบัตินะครับผม ฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60% ของพลังชีวิตสูงสุด เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับผม ตัดกันไปตอน นะครับ ตอนนี้เราเข้าเกมกันมาแล้วนะครับ จังหวะหนึ่งอาจจะแบบกระตุกกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่ว่ากัน เพราะโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงมากครับผม เกมนี้ก็ค่อนข้างจะหน่วงฮะ อ้าว ชิงธงไม่ทัน เราจะบุกล่างเลยนะครับผม นี่จะเป็นการปล่อย skill หนึ่งนะครับผม โดนมาแล้วฮะ เห็นไหมจะติดสถานะสับสนนะครับผม ตีไกลมากๆเลยนะ เราจะถอยมาตั้งตัวกันนะครับผม เราก็จะ กดสวนไปอย่างนี้ครับผม โอเค มีโอนิงะลูฟี่มาช่วยนะครับผม ครับ แป๊บนึง โอเคฮะก็บูเราก็ตีไปนะครับผม น่าเห็นไหมนะติดสถานะแช่แข็งก็ ไม่ถอยก็เตะไปนะครับผมเขาก็ตายไปที่เรียบร้อย เราก็จะทำการบุกข้างล่างเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โดนนะครับผม โอ้โห ถ่วงเวลาเขาไม่ให้ดึงธงไปได้นานอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ ก็เป็นฝ่ายเราที่ได้รับชัยชนะไปนะครับผม โอเคฮะ โอ้โห สเน็กแมนเบครับผม ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอแค่ให้ทุกคนกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ